ถอดบทเรียน RentSpree สตาร์ทอัพไทยที่ไปแจ้งเกิดในอเมริกา ก่อนอื่น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ RentSpree แพลตฟอร์มแก้ปัญหาการเช่าบ้านที่มีผู้ก่อตั้งและบุคลากรส่วนใหญ่เป็นคนไทย แต่ไปเปิดตลาดให้บริการในสหรัฐอเมริกา ตั้งเป้าไปสู่ยูนิคอร์นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกบุตรสิริสุพางค์หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง RentSpree เล่าว่า RentSpree เข้ามาแก้ pain point ของการเช่าบ้านในอเมริกา ที่ต้องส่งเอกสารจำนวนมาก และมีขั้นตอนที่ยุ่งยากในการตรวจสอบประวัติผู้เช่า ทั้งอาชญากรรม เครดิตการเงิน และพฤติกรรม โดยเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางที่ช่วยจัดการปัญหาทั้งหมดเหล่านั้นทำให้สะดวกทั้งผู้เช่าและนายหน้า RentSpree จึงมีฐานลูกค้าแล้วกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย ให้บริการทั่วทุกรัฐในอเมริกา แต่ก่อนจะประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ในช่วง สามถึงสี่ ปีแรก นับตั้งแต่การเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า RentSpree ไม่เคยชนะการแข่งขันสตาร์ทอัพในเวทีใดๆ ไม่สามารถระดมทุนได้เลย จนต้องปรับโมเดลธุรกิจใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากการเน้นเข้าหาลูกค้าที่หาบ้านเช่า มาเข้าหานายหน้าแทน โดยแนะนำ RentSpree ในฐานะเครื่องมือที่ช่วยให้การทำงานของนายหน้าง่ายขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา RentSpree ทำรายได้ถึง สามร้อย ล้านบาท ระดมทุนรอบล่าสุดซีรีส์ เอ ได้รับเงินลงทุนสะสมแล้ว แปดจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ